ตึงตึงตึงไว้เลยเสียไปอยู่หลังรถเขาเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องงานได้อยู่ อย่างนั้นได้อยู่
เขาก็ได้
สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับมาปล่อยว่าวนะครับที่สนามห้วยราชนะครับ ตัวนี้เป็นก้านลานขนาดสามเมตรนะครับผมโดยทิศเอทีมงานสัญญานะครับ จะทำการปล่อยนะครับตัวนี้เป็นหางกระดาษนะครับ เสียบไฟด้วยครับเสียบไฟด้วยเลย ครับ อ่าโชว์ในอันนี้อันนี้เจ็ดอันนี้สี่โหมดใช่ไหม ดึงเชือกหน่อยดึงเชือกหน่อย นะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอยดูตอนมันขึ้นอ่ะ เออจับยังไงก็ได้เจ๊จับยังไงก็ได้พอนึกไม่ค่อยปล่อยมัน พร้อมยังบอกเลยต๊อก พร้อมยัง เจ๊เจ๊พี่พี่ตองดูหางด้วยนะพี่ตอง เจ๊ไม่ต้องจับเจ๊ไม่ต้องสาวเชือกเลยเจ๊จับอย่างนั้นแหละเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยมันเลย เอาเลยเอาเลย เอาดับแล้ว
ตัวไฟก็ใหม่
เดี๋ยวลงมาลงมาก่อน
ตกหัว ผมกลัวเป็นตกหัวไอ้ ตัว
เออสาวลงมาสาวลงมา เฮ้ยติดแล้วครับ